ครับแล้วก็กลับมาเข้าสู่รายการ Midnight Report Special นะครับซึ่งแขกรับเชิญในวันนี้ของเราเนี่ยก็คือ Crewabs ผู้ที่เคยเป็นแอร์โฮสเตสอยู่สายการบิน Emirates ใช่ไหมครับ Crewabs ครับคือคนไทยเนี่ยจะชอบบอกว่าการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยจะได้คือมีค่าตอบแทนที่ดีได้ท่องเที่ยวแล้วก็มีผลประโยชน์มากมายเลย
ค่ะ ค่ะ
มีแต่ว่ามีในด้านลบบ้างไหมครับคือมีผลกระทบต่อด้านสุขภาพบ้างหรือเปล่ามี jet lag ปัญหาด้านนี้บ้างไหมครับ
อ๋อค่ะคือความจริงแอปคิดว่างานทุกงานนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่คือย่อมมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี
ครับ
นะคะ
อืม
งานแอร์ก็เช่นกันนะคะลูกเรือก็เหมือนกันนะคะถึงคุณจะมองว่าเอ้ยมันค่าตอบแทนสูงนะคะได้เที่ยวทั่วโลกแต่ว่า ผลเสียจะเป็นเรื่องของร่างกายคือสุขภาพทางร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะร่างกายยังไงรู้อยู่แล้วว่าคือทำงานบนใช่ไหมคะบนอากาศคือยังไงมันไม่ปกติเหมือนใช
อืม ค่ะ ความกดอากาศมันสูง่ค่ะ
ค่ะก็ต้องดูแลตัวเองดีๆค่ะส่วนทางด้านจิตใจเนี่ยบางคนก็มีประมาณว่าคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยอืย่างแอร์บางคนที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศที่ไม่ได้
อ ม
base อยู่ที่ประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอาการคิดถึงบ้านบ้างอะไรแบบนี้
อืม
อืมครับ
ใช่
พี่แอปเป็น ex crew เคยเป็น แอร์โฮสเตสมาก่อนเนี่ยอยากให้เล่าเรื่องประสบการณ์นิดนึงอะค่ะอย่างที่เหมือนกับว่าไปเจออะไรที่คนที่ไม่ได้ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสอาจจะไม่เข้าใจไม่ทราบมีเรื่องอะไรมาเล่ามาแชร์ให้เราฟังบ้างคะ
ค่ะ เอาเป็นเรื่องแบบฮาๆอะไรอย่างงี้ได้ปะ <laughs> คือจริงๆอันนี้เป็นเรื่องที่ลูกศิษย์เล่าให้ฟังนะคะลูกศิษย์ทำงานอยู่ที่สายการบินหนึ่งแล้วก็
ได้ได้ค่ะได้ <laughs> ค่ะ
ขอไม่เปิดเผยชื่อแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ครับผม
มีน้องคนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะคะแล้วก็ เหมือนไม่ใช่ native speaker คือก็เหมือนเป็นคนไทยเขาเรียกว่าอะไรเป็นสัญชาติที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ปู seat อยู่ใน business class นะคะก็ ประมาณว่าจะนอนให้ผู้โดยสารท่านนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอปูเสร็จก็โอเค thank you อะไรว่าไปเสร็จก็พูดว่า rest in peace
โอ้
Rest in peace
ถูกต้องค่ะ
<laughs> ซึ่งคำว่า rest in peace นะคะมันก็
ไม่ ไม่ได้แปลว่าคือพักผ่อนอย่างสบาย
อืม อืมใช่มันจะแปลว่าเออเหมือนกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะก็บอกว่าขอให้
สู่สุคติ
ไปอย่างเออไปสู่สุคติ
อะไรอย่างงี้
rest in peace แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่
ใช่
native ก็อาจจะเข้าใจผิดเนาะอาจจะเข้าใจเป็นว่าขอให้พัก
ใช่
อืม
อย่างสงบสุขนะ
คือใช้ภาษาอังกฤษผิด
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ในผิด context อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วแขกที่เป็นผู้โดยสาร
ใช่ค่ะค่ะ โอแขกช็อกค่ะ
แขกช็อกแล้วมี reaction อะไรบ้างไหมครับ
<laughs> ก็ purser <laughs> ก็เรียก purser มา
ก็คือเรียกหัวหน้าเลยใช่ไหมคะอืม
สรุปก็คือ มาแบบเหมือน complain ว่าทำไมลูกเรือของเธอพูดอย่างนี้อะไรเงี้ยก็สรุปมันกลายเป็น
ค่ะ
miscommunication ที่เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ
อ๋อ โอ
ค่ะ
้
ค่ะก็ต้องไปเรียน
อืม
อืม
ภาษาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะภาษาอังกฤษสำคัญ
อืมครับ อย่างนี้เนี่ยครับเอาเวลาที่เป็น
ทีนี้
cabin crew เวลาที่เราเจอข่าวเหมือนกับข่าวอย่าง
ค่ะ
MH370 หรือว่าข่าวที่เกี่ยวกับเครื่องบินมีผลกระทบหรือว่ามาเป็นที่เมาส์เป็นหัวข้อ topic เมาส์บ้างไหมครับ
อื ม มีแน่นอนค่ะคือ
อืม
ในเมื่อเราทำงานวงการการบินด้วยกันนะคะมันก็เหมือนกับว่าเพื่อนร่วมงานของเราคือถึงแม้เราจะไม่รู้จักเขาหรือว่าไม่ได้เคยเจอหน้าเขามาก่อนแต่ว่าพอได้ข่าวที่มันน่าเสียใจน่าสลดแบบนี้เราเองก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
อืม
ไม่เฉพาะแค่มาเลเซียแอร์ไลน์อย่างเดียวแต่ทุกๆสายที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราย่อมไม่อยากให้เกิดความสูญเสียกับใครอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เป็นเพราะว่าเราอยู่ในวงการก็เลยรู้สึกว่าใกล้กับเรื่องอย่างนี้มากกว่าไหมคะ
ค่ะ ด้วยด้วยค่ะ
พี่แอฟค่ะนอกจากนี้มาคุยกันเรื่องวิธีการคัดเลือกแอร์บ้างดีกว่าเพราะเชื่อว่าสาวๆที่ดูอยู่เนี่ยน่าจะสนใจติดตามวิธีการคัดเลือกแอร์ของสายการบินต่างชาติเนี่ยค่ะเวลาเขาได้เข้าไปคัดเลือกเนี่ยเขาจะดูอะไรเป็นพิเศษคะเพราะบางคนอาจจะใช้คำว่า
อือหือ อ๋อ
ดวงหรือเปล่าเพราะว่าคุยกันแค่แป๊บเดียว
ค่ะ ความจริงแล้วพี่เชื่อว่าส่วนตัวนะคะพี่เองได้เป็น กรรมการคัดเลือกลูกเรือให้กับสายการบินต่างชาติ
อืม
อืม
สายหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เห็นว่าน้องๆที่มาคัดเนี่ยบางทีก็
ค่ะ
คือมาแล้วก็ อย่างเงี้ยค่ะ
คือเกรง
คือมันไม่เป็นธรรมชาติอะค่ะคือมันไม่มีมนุษย์ที่ไหนมาแล้วสวัสดีค่ะอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
คือก็เลยคิดว่าส่วนใหญ่สายการบินต้องการมองความเป็นธรรมชาติความเป็นตัวของตัวคุณนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวของตัวคุณที่แบบใส่กางเกงยีนหรือว่ามายืนแล้วก็แบบพูดจาอะไรแบบเป็นเพื่อนกันอะไรขนาดนั้นคือมันก็ยังต้องมีสเปซของความเป็นทางการใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพี่จะสอนเด็กพี่เสมอว่า
ค่ะ อืม
ให้เป็นตัวของตัวคุณเป็นธรรมชาติในแบบที่อยู่ในกรอบของคำว่ากาลเทศะ
อืม
ใช่
ใช่เพราะเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่เด็กไทยที่ไปสมัครเป็นแอร์เนี่ยจะทำผมแต่งหน้ากันไปเต็มมากๆคือเหมือนกับจะไปประกวดนางงามเลยทีเดียว
ค่ะเหมือนไปกาล่าดินเนอร์ใช่ไหมคะ
แต่การแต่งผมอันนี้ที่ผมได้ยินมาก็คือเขาจะเน้นว่าให้ทำเองเป็นดีกว่าใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือ
สมัยนี้
ถ้าไปจ้างช่างทำเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้ค่ะแต่ว่า เมื่อวันที่คุณได้บินแล้วอะค่ะ
อืม
อืมครับ
แล้วคุณต้องแต่งหน้าทำผมเพื่อไปขึ้นเครื่องบินเองคุณจะไม่สามารถพี่ช่างคะมาทำ flight นี้ให้หน่อยแล้วถ้าวันหนึ่งคุณสมมุติอยู่อังกฤษคุณจะไปจ้างช่างที่ไหนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นกรรมการส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะเฟ้นหาเด็กที่สามารถทำอะไรเองเป็น
ค่ะอย่างนี้อย่างแอร์แต่ละสายเนี่ยฝนเชื่อว่าหมายถึงว่าสายการบินแต่ละสายเนี่ยฝนเชื่อว่าเขาน่าจะมีวิธีการคัดเลือกแอร์ที่แตกต่างกันนะจะให้ตรงกับความ
อืม
ค่ะ
ต้องการของสายการบินนั้นๆมีวิธีการคัดเลือกแอร์ของสายการบินไหนๆไหมคะที่อาจจะแปลกแตกต่างแล้วก็น่าสนใจบ้าง
เอาเป็นของตัวเองที่เพิ่งไปคัดมาเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> คือเริ่มจากว่าคัดทั้งวันใช่ไหมคะคัด ผู้สมัคร
ค่ะ
ครับ
แรกๆก็จะโอเคสัมภาษณ์พอสัมภาษณ์คือแอปรู้สึกว่า เอ้ยมันเริ่มน่าเบื่อแล้วอะน้องไม่โชว์ความเป็นตัวเองออกมาเลย
อืม
อืม
น้องมาแล้วน้องเกร็งแล้วให้พูดแนะนำตัวเองทุกคนมีบทมีสคริปต์
ค่ะ อืม
จนพี่ถามว่า น้องมีบทมาใช่ไหมคะ
อืม
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้ยินอะ sorry มา
ค่ะ
น้องมีบทมาใช่ไหมคะแล้วเขาก็เหมือนแบบเหมือนถอยไปหนึ่งก้าวแบบตกใจอะไรเงี้ยเฮ้ยกรรมการจับได้อะไรเงี้ยพี่ก็บอกเอ้ยพี่ไม่ได้ว่าอะไรพี่อยากให้น้องเอาบทเนี้ยเดี๋ยวพี่เปิดเพลงหญิงลีนะแล้วก็เต้นแล้วก็ท่องแบบใช้สคริปต์เนี้ยในการเต้นแล้วก็ร้องเพลงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอ
แล้วก็
ื
<laughs>
ม
อยู่ดีๆก็อีกกลุ่มนึงก็ให้มาแล้วก็บอกเนี่ยอยู่ในห้องเนี้ยมันจะมีพัดลมมีไม้กวาดมีฮูลาฮูปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
น้องอยากจะหยิบอะไรหยิบอะไรค่ะหนึ่งอันทุกคนก็แย่งหยิบกันมีคนจะมาหยิบกระเป๋าตังค์ดิฉันด้วยนะบอกไม่ได้นะคะน้องคะ เออพอหยิบมาพี่จะถามว่าทำไมถึงเลือกสิ่งนี้
อืมค่ะ
อ่ะพอเลือกสิ่งนี้ปุ๊บพี่ก็เปิด
อืม
YouTube แล้วก็เปิดเพลงบอก ทำอะไรก็ได้เต้นอะไรก็ได้แต่ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่
อ
ก็มีคนหืยิบพัดลมขึ้นมายกอย่างนี้เลยค่ะ
ม
โอ้
คือจุดประสงค์นี่ก็คือต้องการที่จะให้เขาแสดงความเป็นตัวเองออกมาใช่ไหมคะ
อะไรเงี้ย แสดงออก ใช่ค่ะ
เป็นการวัด EQ เหมือนกันด้วยใช่ไหมครับว่าเรามีการรับมือกับสถานการณ์อย่างไรซึ่งก็สำคัญมากๆสำหรับการเป็นแอร์โฮสเตสเพราะว่าอย่างที่
ใช่ อืม อ่ะใช่ใช่ ค่ะ
พี่แอฟบอกมาว่าการเป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยต้องรู้จักรับมือกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ คืออยากจะเห็น reaction ของเขาว่าเวลาให้เจออะไรที่ทำแปลกๆแล้วทุกคนจะน่าเครียดหรือว่าแบบเหวอหรือว่าแบบเออมาฉันทำได้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือเป็นแอร์มันต้องพร้อมทุกสถานการณ์
อ๋อ คือใครที่น่าเครียดหรือว่าเหวอก็คือเราก็จะเหมือนกับคัดออกเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
หรืออาจจะไม่
พี่แอฟค่ะ
คัดออกแต่มีคำถามอะไรที่จะทดสอบเขาว่าจริงๆแล้วเขารับมือได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่า
อืมครับ
ค่ะ
พี่แอฟค่ะบางคนที่อย่างไปคนที่ไปสมัครแอร์นะคะบางคนจะมีความกังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราไปทำแอร์แล้วเนี่ยคือได้เงินเยอะก็จริงได้เที่ยวก็จริงคือ benefits มันเยอะมากๆแต่ว่าเวลาที่ทำไปสัก3-4ปีแล้วเนี่ยเพื่อนที่เรียนจบมาด้วยกันเนี่ยอาจจะไปทำในสายงานอื่นแล้วก็เติบโตไปในสายงานนั้นอาจจะเป็น
ค่ะ อือฮึ
manager หรือ assistant manager เนี่ย
อืม
ตรงนี้เนี่ยค่ะตรงสายการบินต่างๆเนี่ยเขามีวิธีการที่จะเหมือนคนที่เป็นไปสักพักหนึ่งก็อาจจะไม่สามารถเป็นแอร์ได้เนาะเขาจะมีวิธีการรองรับตรงนี้ยังไงบ้างคะพี่แอฟ
อืม ค่ะอันนี้ที่ได้ยินมาส่วนใหญ่ก็คือจะผันตัวไปเป็นครูฝึกหรือเทรนเนอร์นะคะ
ค่ะ
train
อืม
อืม
เรื่องการบริการหรือว่าบางคนก็ออกไปเป็น ground staff ก็คือเป็นอาจจะเป็นตำแหน่งใหญ่ในการคุมเด็กๆ
อ๋อ
ground staff ใหม่
อื
อ๋อแสดงว่า
มก็โต
ๆใช่
สายการบินเขาก็มีตำแหน่งรองรับเหมือนกัน
มีค่ะหรืออาจจะไปทำเป็น
อืม
HR ก็คือเป็นคน recruit เป็นคนคัดเลือก
อ๋อก็อย่างที่พี่แอฟทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
หน้าใหม่ใช่ ค่ะค่ะ
ผมมีคำถามหนึ่งครับออกจากนอกเรื่องนิดนึงนะแต่สงสัยมานานมาก
ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องบินเนี่ยครับคือเวลาจะขึ้นเครื่องบินก่อนที่จะเครื่องจะออกใช่ไหมครับก็จะมีวิดีโอมาบอกว่าตลอดว่าควรจะทำยังไงระบบ safety แล้วก็จะมีประโยคนึงครับที่เขาจะบอกว่า
อืมอือฮึ
and don't forget to drink plenty of water
อือฮึ
หรือว่าอย่าลืมที่จะดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาดื่มน้ำบนเครื่องบินเนี่ยพอสังเกตแล้วจะได้แก้วเล็ก
อืม
<laughs>
มากเลย คือมีวิธีที่จะหาแบบดื่มน้ำเยอะๆได้ไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าพอเรียกหลายครั้งก็กลัวจะรบกวนแอร์โฮสเตสเหมือนกัน
อ๋อเอาความจริงไม่ต้องรบกวนไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนนะคะขอได้นะคะก็
อืมครับ
เขาให้แก้วเล็กคือแก้วในคลาสในเครื่องบินมันก็เล็กเนอะแต่
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้าอยากจะขอเพิ่มเนี่ยบางคนเขาก็ คืออย่างตัวพี่เองเนี่ยเป็นลูกเรือเวลาที่ขึ้นในฐานะที่ไม่ใช่เป็นแอร์สมมติบินกลับบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
คือพี่ก็จะ ดื่มน้ำที่สนามบินพอดื่มเสร็จพี่ก็จะเก็บขวดไว้
อืม
แล้วพี่ก็เหลือ
อืม
อ๋อค่ะ
ขวดเปล่าใช่ไหมคะคือพี่ชอบนอนแบบนอนไปเลยไม่ต้องไปเดินนู่นเดินนี่ขอก็
ค่ะค่ะ
ครับ
ยื่นให้แอร์ก่อนขึ้น flight อะไรเงี้ยขอรบกวนหน่อยนะคะอะไรเงี้ยหรือบางทีถ้าไม่อยากไปแบบเกรงใจแอร์หรืออะไรเงี้ยถ้ากลัวอะไรเงี้ยก็จะมีตรงห้องน้ำมันจะมีเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเคาน์เตอร์ให้เราไปกด
อืมครับ
กดได้
อ๋อไม่เคยทราบเลยนะคะว่าจะมีเคาน์เตอร์ให้เรากดเองได้
มีค่ะค่ะ
อืม
อืม
ใช่
พี่แอฟค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าบางทีเนี่ยในการที่เราเป็นแอร์นะคะอาจจะต้องเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาบางคนก็จะมีวิธีการดำเนินชีวิตของเขาแตกต่างกันไปอย่างบางคนที่ขึ้นไปบนแอร์เป็นเครื่องบินแล้วส่วนใหญ่อาจจะแบบคิดว่าจะต้องดื่มให้คุ้มเลยไหนๆก็ฟรี
ค่ะ อ่าฮะ
โอ้โห
แล้ว คนที่ดื่มจนเมาบนเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะมีวิธีการรับมือกับเขายังไงบ้างคะ
อืม
อ๋อค่ะทางสายการบินก็จะต้อง train เด็กก่อนอยู่แล้วเนาะก่อนที่จะขึ้นไปบินจริงนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
คืออย่างของสายการบินพี่อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเขาเรียกว่าเทคนิค 4Ds นะคะ
อืม
ก็คืออันแรกอาจจะ สมมุติเจอไอ้สมมติน้องแบงค์มาอย่างเงี้ยน้องแบงค์
แบงค์เลยเหรอครับโอเคครับ
แบงค์เมาใช่ไหมแบบขออีกสักแก้วหนึ่งแต่
<laughs> ครับ
อืม
เราเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยคนนี้ขอเยอะเลยนะหน้าเริ่มแดงแล้วนะอาจจะใช้วิธีการคุยก่อนเพื่อให้เบี่ยงเบนความสนใจว่าลืมเรื่องเหล้าไปเรื่องเบียร์ไป
อืม คุยก่อน คือดีแรกจะเรียกว่า distraction เหรอครับ
อ่าค่ะประมาณนั้นคือแบบเออไปไหนคะวันนี้อ๋อเชียงใหม่เหรอคะไอ้ไปกินร้านนู้นร้านนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ให้เขาเริ่มรู้สึกว่าเออลืมเรื่องที่เราอยากจะกินอยากจะดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอต่อมาก็คือถ้าเขายังขออีกอ่าเราก็เริ่ม
อืมครับ ครับ
delay การให้นะคะเราก็โอเคค่ะเดี๋ยวกลับมานะคะแล้วก็กลับไปหลัง galley หรือครัวข้างหลัง
ค่ะ
แล้วถ้าแบงค์เดินไปตามเลยนะครับว่าขอไปแล้วยังไม่ได้เลย
เราก็จะเริ่ม dilute นะคะก็คืออาจจะเป็นใส่น้ำแข็งเยอะหน่อยแล้วก็
อืมใส่นิดนึง
วิสกี้น้อยนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มโวยวายหรือว่ามีปัญหาขึ้นมาอันนี้คือจะเริ่มคือต้อง deny ก็คือไม่ให้
อืม D9 คือเป็น
ค่ะ
D สุดท้าย D ตัวที่สี่คือไม่ให้แล้วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เราบอกอย่างนี้เขารู้หมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
<laughs> เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าบางคนที่อาละวาดล่ะคะพี่แอฟบางทีอาจจะแบบอาละวาดโวยวายขึ้นมาอย่างเงี้ยมีวิธีการจัดการยังไงบ้างคะ
อือหือ อันนี้ก็ต้องดูเกี่ยวกับระดับว่ารุนแรงแค่ไหน แต่ถ้าเกิดถึงกับการทำร้ายร่างกายหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางสายการบินก็จะมีการเขาเรียกว่าจะแจ้งกัปตันนะคะแล้วเขาก็จะมีเครื่องที่แบบมัดอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้ลูกเรือชายมาช่วยกัน
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะหรือผู้หญิงคนไหนมั่นๆก็มาค่ะ <laughs> ไม่ถึงกระสอบค่ะแต่คือจะจับแขนไว้ข้างหลัง
ค่ะ
แล้วก็มัดไว้แล้วพอ
แล้วก็มัด
อืม
ลงจากเครื่องก็คือจะส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ คือไม่ส่งเลยค่ะตำรวจเดินมาเลยค่ะมารับถึงที่
อ๋อตำรวจจะเดินมา
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้พูดถึงสจ๊วตแล้วเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่าอัตราการสมัครเนี่ยครับมี
อืม
อือหือ
ผู้หญิงกับผู้ชายเยอะน้อยจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะแต่อย่าง
อืม
อืม
ของที่พี่ไปเป็นกรรมการคัดมาทางสายการบินก็จะบอกมาเลยว่าเออสายเขาอยากได้ผู้หญิง
ค่ะ
80%นะผู้ชาย
อ๋อ
20%คือจะแล้วแต่จำนวนของสายการบินนั้น
อ๋อครับแล้วมีการคัด
ค่ะ
nationality ด้วยหรือเปล่าครับว่าต้องการคนไทยเท่านี้
กำ อ๋อ มีค่ะ
อ๋อ
ค่ะเขาก็จะพยายาม balance ว่า
ค่ะ
ไม่ให้จำนวนเอเชียหรือว่าจำนวนฝรั่งเยอะเกินไปหรือคือมันจะแล้วแต่นโยบายของสายการบินว่าอยากให้สัญชาติไหนอะไรยังไง
ค่ะ อื ม
เยอะค่ะ
พี่แอฟค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเรามาคุยกันเรื่องการ grooming บ้างดีกว่าเพราะบางคนจะคิดว่าจะต้องแต่งหน้ายังไงถึงจะเหมาะสมในการไปสมัครแอร์พี่แอฟแนะนำยังไงคะการที่คนอยากจะเป็นแอร์เนี่ยควรจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
อ่า ค่ะ คือความจริงพี่มองว่าสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราแต่งตัวไปคือกาลเทศะนะคะ
อื
พี่คิดว่าคนส่วนใหญ่ที่ไปสมัครค่อนข้างที่จะอายุเนาะโตแล้วเหมือนกัน 20 เรียนจบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นน้องน่าจะรู้ว่าอย่างเด็กบางคนพี่เคยได้ข่าวมาคือใส่กางเกงขาเดฟผู้ชาย แล้วก็
อืม
อืม
เข็มขัดเป็นเข็มขัดแบรนด์เนม แล้วก็ทำผมแบบ
ค่ะ
เกาหลีอะค่ะน้องคะคือดิฉันมาจากเมียงดงอะไรอย่างงี้
ค่ะค่ะ
อ๋อคือไม่เหมาะสมกับการไปสมัครใช่ไหมครับอืม
มันไม่เหมาะสมใช่ค่ะคือลองคิดว่าถ้าเราเป็น representative หรือตัวแทนของสายการบินนะคะเขาคงไม่อยากให้คนที่มีลุค
อ๋อครับ
แบบนั้นไป
ครับ
อืม
อย่างนี้ Crewabs มีอะไรอยากจะฝากผู้ชมทางบ้านไหมครับว่าสมมุติถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะเรียนกับ
ใช่
Crewabs เนี่ยต้องติดต่อยังไงบ้างครับ
ค่ะความจริง Crewabs เองก็ทำเปิดสอนการกุศลด้วยแล้วก็เปิดสอนเป็นโรงเรียนธรรมดาด้วยติวเตรียมความพร้อมของแอร์สจวตนะคะถ้าเกิดว่ามีน้องๆคนไหนสนใจนะคะอยากมาให้พี่ช่วยดูช่วยติวก็สามารถติดตามได้ทางแฟนเพจนะคะ Crewabs Cabin Crew ค่ะแล้วก็มีบทเรียนฟรีทาง YouTube ด้วยนะคะก็ลองเข้า
อืม
YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่า Crewabs ก็ได้ค่ะ
Crewabs
ใช่ C
C
Crewabs ใช่ไหมคะ Crewabs
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
คือสำหรับพี่เองพี่มีลูกศิษย์นะคะแล้วก็เข้าใจว่ามีหลายคนท้อเพราะว่างานนี้เป็นงานที่
อืม
หลายคนอยากจะได้อยากจะเป็นเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
แต่ก็ขอฝากไว้ว่าคือในเมื่อตอนที่เราเกิดมาค่ะเราก็ไม่ได้เดินเป็นตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่ถูกไหมคะเราก็ต้องมาตั้งไข่เราก็ต้องมาหัดเดินเช่นเดียวกันกับนกนกก็ไม่ได้บินได้ตั้งแต่แบบออกมาจากไข่เพราะฉะนั้นคือถ้าเราอยากจะบินมันก็คงไม่แปลกที่เราจะมีล้มบ้างร่วงบ้างแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆไม่ท้อซะก่อนพี่เชื่อว่าวันหนึ่งน้องก็ต้องประสบความสำเร็จแล้วก็ได้เป็นแอร์เป็นสจวตค่ะ
ค่ะ อืม
คมจริงๆเลยครับ
ค่ะวันนี้เราได้รับความรู้มากมายจาก
ครับ
Crewabs เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมตัวยังไงที่จะเหมาะสมกับการเป็นแอร์แล้วก็การที่จะต้องไปฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อจะได้ช่วยให้เราสามารถจะทำงานในอาชีพนี้ที่เป็นความฝันของสาวๆหลายๆคนได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ
อืม ใช่แล้วครับ ครับ
วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Crewabs มากเลยนะคะที่มาให้เกียรติกับรายการ
ใช่ครับ
Midnight Report Special ของเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ครับและตลอด1ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้พูดคุยไปหลายเรื่องราวเลยทีเดียวทั้งเรื่องที่สหรัฐยังจะคงกองกำลังทหาร
ค่ะ อืม
9,800 นายไว้ในอัฟกานิสถานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นอกจากนั้นก็มีเรื่องที่มาเลเซีย Airlines นะคะ ร่วมกับทางรัฐบาลมาเลเซียนะคะ ร่วมกับบริษัท Inmarsat ค่ะ เพื่อที่จะเปิดเผยข้อมูลการบินนะคะ เกี่ยวกับเครื่องบิน ข้อมูลการสื่อสารระหว่างเครื่องบินที่หายไปกับทางดาวเทียมแต่ต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกค่ะ
ครับ But unfortunately our time is up for today. Thank you so much for watching and you'll see us again on Saturday and Sunday night 12:30 to 1:30 a.m.
คุณผู้ชมคะวันนี้รายการ Midnight Report Special หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมสามารถพบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งครึ่งทางช่อง mono29 ค่ะ And before we go, don't forget to follow us on Facebook, Instagram and Twitter at mono29 TV สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ